بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته เรียนท่านประธานพิธี ท่านฮัจยะห์นวลน้อยผลทวี ข้าพเจ้านายอิสมาแอล ฤทธิ์งาม ประธานจัดงาน ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนคณะครูของโรงเรียน รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงาน ประจำปีของโรงเรียนริดวานุลอิสลาม โดยใช้ชื่อว่ารวมน้ำใจสู่ริดวาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางโรงเรียนนั้นได้ร่วมกับคณะครู ชุมชน ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ได้จัดงานขึ้นในทุกๆปี โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการพบปะและสังสังสรรค์สร้างสัมพันธภาพอันดีของศิษย์เก่า ครูผู้ปกครองและศิษย์ปัจจุบันรวมทั้งผู้คนในชุมชน สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถการแสดงออกของเยาวชน สาม เพื่อจัดหาทุนรายได้ในการบำรุงการศึกษาและสถานศึกษา ในปัจจุบันนั้นโรงเรียนริดวานุอิสลามมีนักเรียนทั้งหมด ทั้งภาคฟัรดูอีนและฟัรดูกิฟายะห์รวมกันทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยรายรับส่วนใหญ่ของโรงเรียนนั้นได้รับจากอาคารหอพักให้เช่าจำนวน ห้าสิบเอ็ด ห้อง และการจัดงานประจำปี ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสี่ ปี โรงเรียนได้ผลิตบุคลากรทางด้านศาสนาสู่สังคมอิสลามในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจอย่างมาก ที่ในครั้งหนึ่งได้มาเป็นศิษย์ของสถาบันแห่งนี้ ได้รับความรู้และความรักจากบรรดาคณาจารย์ วันนี้เมื่อได้มีโอกาสมาร่วมการจัดงานให้แก่โรงเรียน จึงถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูง และเป็นเกียรติให้แก่ชีวิตและครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำเสนอความเป็นมาเป็นไปของโรงเรียน โดยผ่านทาง Presentation บนหน้าจอบนเวที เพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาในริดวานของเรา ขอเรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมรับชมไปพร้อมๆกันครับ เสียงไม่มาไว้เสียงไม่มาหน้าจอไม่มี ต้องกราบขออภัย ท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ มีข้อบกพร่องนิดหน่อยครับ
ท่านได้ใช้บ้านของท่านเป็นบาแลทำการสอน ต่อมามีผู้คนมากมายหลากหลายต่างถิ่นเข้ามาศึกษากับท่านอยู่หลายปี ท่านได้ใช้บ้านของท่าน และบ้านพี่น้องในชุมชน เป็นที่พักของนักศึกษาต่างจังหวัด
مع السلامة أماني شيخنا، الله رب ارحم رب روحنا يا ربنا.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หนึ่งร้อยสี่ ปีแห่งโรงเรียนริดวานุลอิสลาม โรงเรียนที่ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อการเผยแพร่ความรู้ทางศาสนา โรงเรียนที่บ่มเพาะต้นกล้าแห่งศาสนา ให้งอกเงยมาเป็นลำต้นที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะผลิดอกออกผลแห่งความรู้ มุ่งสู่หมู่มวลพี่น้องมุสลิม กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องย้อนรำลึกถึงอดีตเมื่อครั้งก่อน ดินแดนแห่งนี้ได้มีโอกาสต้อนรับบรมครูผู้มีความรู้ อัลมารฮูม อาเชค อิสมาแอน ชุกรี มินสาคร เข้ามาตั้งรกรากในตำบลแห่งนี้ เพื่อที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาการศาสนาให้กับผู้คนในชุมชน และผู้คนในตำบลใกล้เคียง ท่านได้ใช้บ้านของท่านเป็นบาแลทำการสอน ต่อมามีผู้คนมากมายหลากหลายต่างถิ่นเข้ามาศึกษากับท่านอยู่หลายปี ท่านได้ใช้บ้านของท่านและบ้านพี่น้องในชุมชน เป็นที่พักของนักศึกษาต่างจังหวัด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ท่านจึงได้ก่อตั้งโรงเรียนริดวานุลอิสลามขึ้น เป็นอาคารเรือนไม้ทรงมะนิลาชั้นเดียว สองห้อง สองหลัง ตั้งอยู่บนที่ดินวากัฟ ใกล้บริเวณมัสยิดริดวานุลอิสลาม เปิดสอนภาควิชาการศาสนา ทั้งอัลกุรอาน ภาษาอาหรับ และมาลายู โดยมีท่านอาจารย์อิสมาแอนพ่วงสิริ ซึ่งเป็นบุตรเขย ฮัจยีอามัดรอมลีมินสาคร ซึ่งเป็นบุตร และฮัจยีชาฟีอีมินสาคร ซึ่งเป็นบุตรร่วมทำการสอน ซึ่งในสมัยนั้นเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในนามโรงเรียนครูแอร์ เมื่อท่านชราภาพมากขึ้น ท่านได้มอบหมายให้ฮัจยีอามัดรอมลีมินสาคร ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าของโรงเรียน ฮัจยีมัดจารุดดีนมินสาคร ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ฮัจยีชาฟีอีมินสาคร ดำรงตำแหน่งเป็นอิหม่าม และท่านอาจารย์ซัมซุดดีนมินสาคร ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ส่วนตัวของท่านยังคงอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ไปตลอดชีวิตของท่าน ด้วยความห่วงใยของท่านที่มีต่อศาสนาและโรงเรียนเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้กำชับฮัจยีชาฟีอีมินสาครว่า เมื่อท่านสิ้นบุญไปแล้ว ขอให้สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ และช่วยกันทำนุบำรุงโรงเรียนสืบต่อไปด้วย ต่อมา ฮัจยีชาฟีอีมินสาคร ได้จัดการประชุมคณะกรรมการและบรรดาญาติพี่น้อง เพื่อรณรงค์ช่วยกันบริจาคเงินสร้างอาคารเรียน โรงเรียนริดวานุนอิสลาม หลังใหม่ ตามเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์อิสมาแอล ชุกรีมินสาคร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ท่านจุฬาราชมนตรีส่วนสุวรรณศาสตร์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดป้ายอาคารเรียน ซึ่งเป็นอาคารเรือนไม้สองชั้นจำนวนแปดห้องเรียน มีทั้งห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องเรียน และห้องพักครู ดำเนินการเรียนการสอนเพื่อสาธารณกุศล เปิดสอนภาควิชาภาคฟัรดูอีน ตามหลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์ โดยมีอาจารย์อับดุลอาซีซมินสาคร และฮัจยีมุนีรพ่วงสิริ ทำการสอน และมีท่านอาจารย์ซัมซุดดีนมินสาครเป็นครูใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนขึ้นมาใหม่ จัดแบ่งเป็นสองระดับ คือระดับฟัรดูอีน และระดับฟัรดูกิฟายะห์ แบ่งเป็นหลักสูตรภาษามาลายู และหลักสูตรภาษาอาหรับ เพื่อรองรับการศึกษาต่อปริญญาตรีตามหลักสูตรของต่างประเทศ โดยมีอาจารย์อันวาดหวังสมัดเป็นอาจารย์ฝ่ายวิชาการ และมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ ร่วมทำการสอนอีกสามท่าน ทำให้มีนักเรียนสนใจเข้ารับการศึกษาเพิ่มจำนวนมากขึ้น และต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์แววันเจือ และท่านอาจารย์มุสตอฟานูรุลลอฮ์ฝ่ายวิชาการ ได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรเพิ่มเติม ให้เหมาะสมและรองรับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้การบริหาร ของท่านอาจารย์ใหญ่อาจารย์ซัมซุดดีนมินสาคร ครั้นเมื่อฮัจยีอะห์มัดรอมลีมินสาคร เจ้าของโรงเรียน ได้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และฮัจยีมัจจารุดดีนมินสาคร ผู้จัดการได้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คณะกรรมการ จึงได้มอบหมายให้ฮัจยีอับดุลเราะห์มานมินสาคร ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าของและผู้จัดการโรงเรียน บริหารงานโรงเรียนสืบต่อไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสาม คณะกรรมการบริหารได้ร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาจำนวนนักเรียนที่มีเพิ่มมากขึ้น และสถานที่ทำการเรียนการสอนไม่เพียงพอที่จะรองรับกับจำนวนนักเรียน ที่ประชุมจึงมีมติให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขึ้น ซึ่งห่างจากหลังเก่าไม่มากนัก โดยมีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตสี่ชั้น มีทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง มีห้องเรียน ห้องพักครู ห้องเก็บของ และชั้นล่างเปิดโล่ง เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โดยได้รับเกียรติจากท่านจุฬาราชมนตรี ประเสริฐมหมัด มาเป็นประธานพิธีเปิด เนื่องจากโรงเรียนมีวัตถุประสงค์เพื่อสาธารณกุศล ไม่เก็บค่าเล่าเรียนจากนักเรียนแต่อย่างใด จึงทำให้ประสบปัญหาในการบริหารงานมาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คณะกรรมการจึงได้ระดมเงินบริจาคเพื่อก่อสร้างอาคารห้องพักให้เช่า เป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น จำนวน ห้าสิบเอ็ด ห้อง นอกจากนี้ได้มีการปรับปรุงที่พักนักเรียน ปอเนาะ และบ้านพักครูให้มีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนต้องสูญเสียท่านอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ชัมซุดดีมินสาคร ผู้ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ร่วมเวลาเกือบ ห้าสิบ ปี คณะกรรมการโรงเรียนจึงได้แต่งตั้งให้ท่านอาจารย์อับดุลอาซิส มินสาคร ดำรงตำแหน่งแทน หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหอพักนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง โดยได้สร้างเป็นอาคารคอนกรีตสี่ชั้น และได้สร้างอาคารหอพักครูอีกหนึ่งหลัง หลังจากที่ได้ทรุดโทรมมาช้านาน สถาบันแห่งนี้นับว่าเป็นสถาบันอันเก่าแก่ที่ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลามากกว่าศตวรรษ ผลิตนักวิชาการศาสนาสู่สังคมไทยเป็นจำนวนมาก ปัจจุบัน ฮัจยีซิดดิกมินสาครเป็นผู้จัดการโรงเรียน อาจารย์อับดุลอาซิสมินสาครเป็นอาจารย์ใหญ่ จากอดีตที่เคยเล่าเรียนจบจนถึงปัจจุบัน ความผูกพันในสายเลือดริดวาน เปรียบดังครอบครัวที่เคยอุ้มชู เรามีพี่ เรามีน้อง เราผูกพันจากรุ่นสู่รุ่น เรารักกัน เราช่วยเหลือกัน ถึงแม้เวลาจะช้านานขนาดไหน และถึงแม้ปัจจุบันหน้าที่การงานจะต่างกันเพียงใด เรายังคงรักและผูกพันเหมือนเดิมไม่เสื่อมคลาย และที่แห่งนี้คือที่บ่มเพาะเรื่องราวสิ่งดีๆให้จดจำ และสร้างความเป็นผู้ศรัทธาที่มีเมตตาให้แก่เราทุกคน ริดวานุอิสลามมีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์บุคลากรในด้านต่างๆให้แก่สังคมมุสลิมไทย เราเชื่อมั่นว่าพวกเขาเหล่านั้นจะสร้างคุณาประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิม ด้วยหลักธรรมคำสอนในคุณธรรมอันดีงามเป็นที่ตั้งแห่งความคิดของพวกเขาเหล่านั้น เพื่อจะก่อให้เกิดการพัฒนาในชุมชนควบคู่กับหลักธรรมแห่งอัลอิสลาม สืบต่อไป ตราบที่พวกเราชาวริดวาน ทั้งคนในชุมชน บรรดาคณาจารย์ บรรดานักเรียนปัจจุบัน และบรรดาศิษย์เก่า ยังคงมีแรงกำลังจะตั้งปณิธานเพื่อริดวาน
ครับและ Presentation ที่จบไปแล้วนั้นก็คือประวัติโดยย่อของสถาบันริดวานุลอิสลาม ท่านประธานในพิธีครับ บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าได้เวลาอันเป็นบรกัตแล้ว ข้าพเจ้าใคร่ขอเรียนเชิญท่านมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ร่วมสนับสนุนในงานครั้งนี้ และใคร่ขอเรียนเชิญท่านกล่าวเปิดงานในลำดับต่อไป